ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้คลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ยก็มีคนชอบแล้วคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยทำตอนใหม่ออกมาให้เร็วสำหรับ อี พี หน้า ถ้าอยากจะให้ผมเนี่ย ทำเร็วๆ ก็ขอฝากคนละไลค์คนละคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยนะครับถ้าคนไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย ผมก็จะทำตอนต่อไป ออกมาให้เร็วๆแล้วก็ยาวแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย งั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า Let's go เด็กน้อยเธอใจเย็นมาก นักเรียนมัธยมปลายโดยเฉลี่ยคงจะรู้สึกหวาดกลัวไม่มากก็น้อยในตอนนี้ <laughs> ฉันได้เข้าไปพัวพันกับลูกสาวของคุณ ฉันได้เห็นฉากแบบนี้มามากแล้ว พูดอีกอย่างก็คือแม่ของเหวยหนานเธอเคยเป็นหัวหน้าแก๊ง จริงอยู่ที่ลูกสาวของฉัน ควรจะดูหมิ่นผู้ชายที่บอบบางเกินไป แต่ดูเหมือน นายจะไม่ชอบลูกสาวของฉันสักเท่าไหร่ ทำไมล่ะนายไม่อยากเป็นลูกเขยของตระกูลเว่ยเหรอ คุณป้าผมรู้ตัวเองดีผมเป็นแค่พลเรือนธรรมดาธรรมดาที่ไม่คู่ควรกับคุณเว่ย ถ้าไม่มีอะไรพิเศษผมขอตัวกลับก่อน ครอบครัวของผมไม่ให้ผมออกมาข้างนอก เนื่องจากเธอรีบงั้นฉันจะเข้าเรื่องเลยละกัน ฉันอยากทำข้อตกลงกับเธอ กับผมเหรอ ผมเป็นแค่นักเรียนมัธยมปลายธรรมดาธรรมดา เกรงว่าผมจะช่วยคุณไม่ได้ ฮิฮิ มีแค่เธอเท่านั้นที่ทำได้ จากการสังเกตล่าสุดของฉัน ลูกสาวของฉันหมกมุ่นกับเธอมาก หากเธอเรียกร้องอะไรจากหล่อน ฉันไม่คิดว่าหล่อนจะปฏิเสธเธอ อะไรนะ เธอไปชวนลูกสาวของฉันไปประเทศเอ็ม แล้วบอกว่าไปเที่ยว ฉันจะให้ที่อยู่เฉพาะกับเธอแล้วล่อหล่อนไปที่นั่น เมื่อถึงตอนนั้นคนของฉันจะปราบหล่อนจากนั้นฉันจะให้เงินจำนวนหนึ่งแก่เธอ และเธอสามารถย้ายไปประเทศอื่นกับครอบครัวของเธอ และใช้ชีวิตอย่างไร้กังวล คุณต้องการให้ผมช่วยจัดการกับเหวยหนานเหรอ คุณหมายความว่าอย่างไง เธอเป็นลูกสาวของคุณไม่ใช่เหรอ คุณจะจัดการกับหล่อนเหรอ ก็แค่เรื่องง่ายๆ ฉันอยากจะทวงบัลลังก์กลับคืนมา ระหว่างฉันและเธอ ไม่มีความสำคัญแม่ลูกมานานแล้ว ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เหวยหนาน เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ใช่เหรอ ครอบครัวใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นในมือของเธอ และคุณไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและเสื้อผ้า ดังนั้นก็ไม่เห็นจำเป็นต้องสู้เลย เธอไม่เข้าใจ ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรนอกจากเงิน ยังไงซะ เธอก็ไม่ชอบลูกสาวของฉันอยู่แล้ว เธออยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันไหม ฉันกลัวว่าฉันจะใช้ชีวิตไปกับเงิน โชคดีที่กองทหารเคยฝึกป้องกันการโจมตีมาก่อน ก็เลยไม่หมดสติ ฉันต้องรีบรายงานเรื่องนี้ให้ท่านประธานเว่ยทราบโดยเร็วที่สุด ว่าไง คุณผู้หญิงติดต่อกับจางห่าวในห้องส่วนตัว เตรียมรถ แม้ว่าคุณจะจับตัวเหวยหนานในต่างประเทศ แต่มันก็คงไม่ง่ายที่คุณจะเป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหม คงจะมีคนมากมายที่สนับสนุนเหวยหนาน ไม่ว่าที่ผ่านมาจะมีความคับข้องใจมากมายแค่ไหน คุณก็เป็นแม่ลูกกัน ทำไมไม่นั่งคุยกันเรื่องนี้บ้าง ได้โปรด ฉันไม่อยากลงน้ำโคลนแบบนี้ สร้างสันติได้ไหม หล่อนเป็นเพียงหมาป่าตาขาว หล่อนรู้สึกขอบคุณที่มีสุนัขมากกว่าที่เป็นอยู่ และหล่อนก็ต่อต้านฉันอยู่เสมอ เพราะความอ่อนแอของพ่อหล่อน ไม่มีความเป็นไปได้ที่จะพูดคุยกันดีๆ ฮึ ถ้าฉันรู้ว่าเธอเป็นสัตว์ร้าย ฉันไม่ควรให้กำเนิดเธอตั้งแต่แรก ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับความเสเพลของตัวเองเลยเหรอ ทำไมกันนะ ถึงมีผู้ใหญ่ที่เอาแต่ใจตัวเองแบบนี้อยู่เสมอ ป้าครับ ที่คุณพูดมันเกินไปหน่อยนะครับ คุณก็รู้นี่ว่าเว่ยหนานเกลียดคุณเพราะพ่อของเธอ แต่ถ้าคุณใส่ใจครอบครัวมากขึ้น และใส่ใจเธอให้มากขึ้น วันนี้ คนในครอบครัวของคุณคงไม่ทะเลาะกันใช่ไหม คุณป้า ตราบใดที่คุณสามารถตระหนักถึงความผิดพลาดของคุณ และขอโทษเว่ยหนาน จากสิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับเว่ยหนาน เรื่องนี้สามารถแก้ไขได้อย่างสันติอย่างแน่นอน ความสามัคคีในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หากผมทำสิ่งนี้เพื่อคุณจริงๆ คุณจะไม่มีวันมีความสุข เจ้าตัวเล็ก แกจะเกลี้ยกล่อมฉันให้ยอมแพ้เหรอ ฉันวางแผนที่จะเอาชนะเธอ เพราะเห็นว่าแกไม่ชอบลูกสาวฉัน แต่ทำไมฉันรู้สึกเหมือนแกคอยมองลูกสาวของฉันอยู่เสมอ แกไม่ชอบเธอจริงๆเหรอ และตอนที่ฉันต่อยเลขาของหล่อน ฉันก็ประกาศสงคราม เลขาของหล่อนยังไม่ถูกปล่อยตัว และฉันสามารถกักตัวเธอไว้ชั่วคราวได้สองสามวัน เธอสามารถพาหล่อนไปที่ประเทศเอ็ม และออกไปพร้อมกับเงินภายในไม่กี่วันนี้ และไม่ต้องกังวลอะไร จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมไม่ตกลงที่จะช่วยเหลือคุณ ไม่ตกลงที่จะช่วยเหลือเหรอ จะไปยุ่งเรื่องเงินและตัวเองทำไม หากเธอไม่เต็มใจที่จะช่วยเหลือ เธอและครอบครัวของเธอ จะเป็นตัวประกันของฉัน ไม่เป็นไรถ้าคุณข่มขู่ฉัน แต่คุณยังต้องการสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของฉันเหรอ ขอโทษที ฉันไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้าจะโทษล่ะก็ ก็โทษป้าที่ไม่ยอมเอาบอดี้การ์ดเข้ามา น่าสนใจ อะไร เธอวางแผนที่จะปราบฉันด้วยกำลังเหรอ แค่ลอง แล้วคุณจะรู้ ออกไปให้พ้น ประธานเว่ย พวกเขาอยู่ตรงนั้น ประธานเว่ย ในที่สุดคุณก็มาถึงแล้ว จางห่าวถูกคุณผู้หญิงพาตัวเข้าไปเป็นเวลานานแล้ว ฉันเกรงว่า พวกเขาอยู่ช่องไหน ฮะ ห้องที่อยู่ข้างในสุด ไปแก้มัดเธอ แล้วฉันจะเข้าไปคนเดียว แล้วนายยืนเฝ้าอยู่ข้างนอก ครับ หญิงชราคนนี้ อะไรนะ แค่ทดสอบเหรอ อารมณ์ที่แสดงออกมา ล้วนแต่เป็นการแสดงเหรอ ใช่แล้ว คนที่เข้าหาลูกสาวของฉันในตอนนี้ มักจะมีจุดประสงค์บางอย่าง และลูกสาวของฉันก็หมกมุ่นอยู่กับเธอมาก ดังนั้น ฉันอยากจะเห็นว่าเธอเป็นคนแบบไหน ที่คุณพยายามอย่างหนัก ก็เพื่อสิ่งนี้เหรอ เว่ยหนารู้หรือเปล่า ว่าคุณจะมาหาผม ไม่รู้ ถ้าเธอรู้คงโกรธมาก เด็กคนนั้นเกลียดฉันมาโดยตลอด และไม่พอใจที่ฉันเข้าไปยุ่งกับเรื่องของเธอ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอชอบคนอื่น ฉันอยากรู้จริงๆว่าเธอต้องการอะไร ฉันก็เลยอดไม่ได้ที่จะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าดวงตาของเธอยังคงดีอยู่ จริงๆแล้ว นอกเหนือจากการมาพบเธอแล้ว ฉันแน่ใจว่ามีอีกอย่างที่ฉันอยากจะถามเธอ อะไรเหรอครับ อีกไม่นานก็จะถึงวันเกิดลูกสาวของฉันแล้ว และฉันต้องการให้เธอช่วยฉัน มอบของขวัญที่ฉันเตรียมไว้ให้เธอ เธอจะไม่ยอมรับ ถ้าฉันให้มันด้วยตัวเอง ทำไมไม่ไปก่อนล่ะ ผมไม่เข้าใจ ในเมื่อคุณป้าใส่ใจกับครอบครัวของคุณมาก ทำไมคุณป้าถึงทำแบบนั้น ในสมัยของฉัน ผู้เฒ่าตัดสินใจหลายอย่าง ตระกูลเว่ยเป็นครอบครัวใหญ่มาโดยตลอด เพื่อรับประกันความเจริญรุ่งเรือง จึงต้องการทายาทจำนวนมาก แต่หลังจากพ่อของเว่ยหนานให้กำเนิดเว่ยหนาน เขาก็ป่วยหนักและไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ แม่ของฉันก็เริ่มมองหาคู่ใหม่ให้ฉันเพื่อครอบครัว แต่ฉันลังเลมากจึงทะเลาะกับแม่จนเลิกกัน แต่คราวนี้สามีเลือกสนับสนุนคุณย่า เพื่อประโยชน์ของครอบครัว เขาบอกว่าเขาทนได้ แต่สำหรับฉัน ฉันรู้สึกเหมือนความรู้สึกของฉันถูกทรยศ ฉันจึงเลือกที่จะหนี หนีไปสู่โลกแห่งการสังสรรค์และมึนเมา พอกลับมาได้สติ นานๆก็โตแล้ว ฉันอยากให้นานๆเข้าใจ ดังนั้นฉันหวังว่าเธอจะสามารถช่วยฉันได้ ขอโทษด้วย ผมไม่สามารถช่วยคุณเรื่องนี้ได้ คุณป้า หากคุณต้องการทำความเข้าใจกับเวยหนาจริงๆ คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองเท่านั้น และผมคิดว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเพื่อชดเชยในภายหลัง ไม่สามารถชดเชยความรักของแม่ ที่เธอสูญเสียไปในวัยเด็กได้ เว่ยหนาน ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ